สวัสดีค่ะ ดิฉันวรรัตน์วุฒิโชติวิทยากุล หรือครูมดจากสถาบัน TuToronline ค่ะ ปัจจุบันสอนภาษาอังกฤษระดับชั้นต่างๆ ตั้งแต่ป .4 ถึงม .6 ค่ะ สถาบัน TuToronline ของเราเป็นสถาบันที่ได้รับการยอมรับมากว่า 10 ปีนะคะ เป็นสถาบันที่เด็กๆ ที่เข้ามาเรียนแล้วเนี่ยสามารถสอบเรียนต่อได้โรงเรียนชั้นนำต่างๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นเตรียมอุดมสวนกุหลาบหรือว่าสตรีวิทย์และรวมทั้งโรงเรียนประจำจังหวัดต่างๆ ด้วยค่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบันของโรคโควิด -19 เนี่ยทำให้การเรียนออนไลน์เป็นที่นิยมและเชื่อว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมในการเรียนตอนนี้ สถาบันของเราเป็นสถาบันที่พัฒนาการเรียนออนไลน์มาแล้วเป็นเวลานานค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถมั่นใจได้เลยว่าเราจะสามารถดูแลนักเรียนได้อย่างครบวงจร แล้วก็สามารถการันตีคุณภาพการศึกษากับผู้ปกครองได้ว่า ถ้าเรียนภาษาอังกฤษกับเราแล้วที่ TuToronline เนี่ยไม่ต้องไปเรียนต่อที่ไหน เรียนที่เดียวครบจบได้เลยค่ะ และด้วยแนวคิดของสถาบันที่เราต้องการให้เด็กมีความรู้ความสามารถด้านภาษาอังกฤษเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศไทย เราจึงต้องการที่จะขยายพื้นที่ของการเรียนออนไลน์ไปยังพื้นที่ต่างๆ ค่ะ เราจึงได้เปิดรับตัวแทนธุรกิจทั่วประเทศ โดยเฉพาะคนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง โดยท่านไม่ต้องใช้การลงทุนมากนักค่ะ มีรายได้สม่ำเสมอ โดยที่ไม่ต้องตระเวนหาลูกค้าเองด้วยนะคะ เพียงท่านเปิดเพจของตัวเองขึ้นมานะคะ แล้วทางสถาบันเนี่ยพร้อมให้คำแนะนำทุกขั้นตอนเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าสำหรับท่านที่ยังลังเล หรือมีข้อสงสัยทุกคำถามของท่านเราสามารถตอบให้ได้ค่ะ ที่สำคัญเราเปิดรับตัวแทนเพียงแค่ 1 เขตต่อ 1 ท่านเท่านั้นนะคะ โดยกรุงเทพมหานครเราแบ่งเป็น 50 เขต เขตละ 1 ท่าน ต่างจังหวัด 76 จังหวัด อีกจังหวัดละ 1 ท่าน รวมเป็น 126 ท่านเท่านั้นค่ะ อย่าคิดนานนะคะ เพราะว่าถ้าช้าเนี่ยอาจจะหมดโอกาสที่จะได้ร่วมทำธุรกิจกับเราค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาได้ที่ Line ID SONCHAIWORK หรือโทรมาที่ 085-916-3599 คุณสนชัยลิ้มทองกุลพร้อมที่จะให้รายละเอียดกับทุกคนนะคะ ครบจบที่เดียวที่ TuToronline ค่ะ